ตำรวจภาคห้าเร่งฝึกภาษาอังกฤษให้กับตำรวจฝ่ายอำนวยการสนุกกับภาษาอังกฤษจากอาจารย์เจ้าของภาษารองรับประชาคมอาเซียน ตำรวจภูธรภาคห้านำเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายอำนวยการเข้ารับการฝึกทักษะด้านภาษาอังกฤษโดยอาจารย์ผู้สอนนายโทนี่เทเดชิจากสถาบันสอนภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยใช้เกมตอบคำถามคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ผู้เรียนรู้สึกสนุกไปกับภาษาอังกฤษและรู้สึกว่าภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิดเป็นกลยุทธ์ให้อยากเรียนรู้ทางนี้ตำรวจภูธรภาคห้ามีเจ้าหน้าที่ในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน คนในจำนวนนี้มีผู้ที่มีความสามารถด้านภาษาอังกฤษในระดับสื่อสารได้ไม่ถึงหนึ่งร้อยคนจึงจำเป็นต้องเร่งเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นในระดับ หนึ่งพัน คนเพื่อรองรับประชาคมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด